อยากอธิบายอะไรก่อนไหม
อยากอธิบายยังไงบ้างเพราะเราก็น่าจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ก็จะพูดแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นระหว่างสองคน
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโยค่อนข้างที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในสิทธิตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดภายในตรงนี้นะ ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วย อันไหนที่สะดวกพอจะตอบได้เนี่ยโยก็พยายามจะตอบเพราะเข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะรู้ แต่ก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันเป็นเรื่องของแบบคนสองคนเรื่องส่วนตัวจริงๆ
อ่ะอย่างเรื่องที่โยบอกว่าตอบได้แน่นอนเคลียร์ได้แน่นอนคือเรื่องอะไรอะคะที่สามารถบอกได้เลยตอนนี้
บอกได้อะไรตอนนี้เหรอ อืม เรื่องอะไรดี อ่า เอาเป็นว่า ก็ตลอดเวลา เออ สิบกว่าปีที่คบกันมาเนี่ย อ่า โยเพิ่งจะเข้ามาจัดการเรื่อง เรื่องบัญชีให้พี่พีเคเนี่ยแค่สองปี แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยยุ่งหรือไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรเลย เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งมาจัดการธุระบริหารให้แค่ แค่สองปีให้หลัง โยรู้สึกว่าเราคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยน่าจะรู้จักนิสัยกันดี รู้จักตัวตนกันดีพอประมาณหนึ่ง และส่วนตัวโยเนี่ยโยก็รู้จักตัวเองดีแน่นอน รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน รู้ว่าตัวเองทำอะไรและไม่ทำอะไรแน่นอน ก็อันนี้คือสิ่งที่โยบอกได้
อันนั้นพี่พีเคอันให้เราเข้ามาดูแลหรือว่าเราแบบว่าเออเสนออาสาเข้าไปดูให้คะ
อาสา
เป็นการตกลงกันสองคน
อืม จะพูดว่าไงดี เรื่องชีวิตคู่อะค่ะ มันเป็นการตัดสินใจคิดทำร่วมกันมาในทุกสเต็ป
ร่วมกัน
ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตัดสินใจที่ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งอยู่แล้ว เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
อันนี้พี่ถามแบบกว้างๆเนาะถ้าสมมติอันนี้สมมตินะถ้ามีการฟ้องร้องเออตอนนั้นเขาฟ้องเราเราเตรียมตัว
อืม โยเชื่อว่าถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถถามกันได้ โยยินดีแล้วก็พร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆ
อย่างที่ฝั่งนั้นบอกว่าสิบล้านที่หายไปมันถูกโอนเข้าบัญชีส่วน
ว่า
เรา
ตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้ไหม
คือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลที่สามพาดพิงละกัน โยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดณตรงนี้ในพื้นที่สาธารณะ แต่อย่างที่โยบอกย้ำว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องณตอนนู้นเนาะ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัว มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ใช้ชีวิตร่วมกัน คิดกระทำด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าพี่พีเคสงสัยอะไรเนี่ย ยินดีมากๆที่จะไขข้อสงสัยนั้นให้พี่พีเค
อย่างเบื้องต้นตอนนี้คือ
จริงๆทุกการใช้เงิน
พี่ออยก่อนพี่ออย
จริงๆทุกทุก ครั้งของการใช้เงินหรือโอนเงินน่ะค่ะ พี เค รับทราบไหมว่ามีการอะไรยังไงเกิดขึ้น
อย่างที่บอกเลยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นการคิดและตัดสินใจร่วมกันในฐานะของตอนนั้นก็เรียกว่าผัวเมียเนาะอืมค่ะ
อา
ถือว่าเป็นเป็นครอบครัวที่เป็นผัวเมียที่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหมคะใช้ใช้คำนี้ได้ไหม
อ่าเรียกว่าโยบริหารจัดการให้เขาละกันค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็อย่างที่บอกว่ารับทราบเป็นเรื่องของการจัดการของทั้งสองคนในการคิดและทำร่วมกัน
ตกใจไหมคะตอนที่ข่าวว่าเออเนี่ยเราโดนพาดพิงว่าไปทำการถ่ายเงินอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือใช่คำค่อนข้างแรงอะ ขออนุญาตนะโย แบบมันมีการใช้คำว่ายักยอกอะซึ่งมัน
ยักยอกอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืมก็เอาจริงๆก็ตกใจแต่ว่าขอนะตอนนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่เกี่ยวกับที่บุคคลที่สามพาดพิงแล้วกันขอให้ไม่เป็นเรื่องของโยกับพี่พีเคในรายละเอียดตรงนี้
สร้างความเสียหายให้เราเยอะเหมือนกัน
แล้ว
มากกว่า
ช่วงช่วงที่คบกันนะคะมันมีปัญหาเรื่องเงินไหมว่าเอ้ยเงินเขาขาดสภาพคล่องหรือเงินเขาหายไปน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าคบกันมาก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้สิบกว่าปีไม่เคยยุ่งไม่เคยไม่เคยยุ่งเลยไม่เคยจัดการอะไรเลยเพิ่งจะมาได้มีโอกาสจัดการสองปีล่าสุด
อย่างอย่างตอนนี้เราเครียดไหมครับเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเครียดไหม
เอาจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะบอกว่าเครียดแต่อย่างที่โยบอกเมื่อกี้ว่าโยว่าโยรู้จักตัวเองดีว่าเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
โยเตรียมจะดำเนินการปกป้องตัวเองยังไงบ้าง
อ่าโอเคค่ะถ้ามันถึงมันถึงที่สุดแล้วถ้ามันต้องแน่นอนถ้าเราต้องปกป้องตัวเองเนี่ยเราต้องปกป้องแต่อย่างที่บอกว่า
อยากคุยก่อน
มันเป็นเรื่องของคนที่เคยเรียกว่าเป็นผัวเมียมันเรื่องส่วนตัวโยเคารพสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเคารพตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรโยยินดีพร้อมมากๆที่จะ
มี ทางนู้นมี
ที่จะไขข้อสงสัยนั้น
อ่า
ทางนู้นบอกว่าเคยติดต่อมาให้เราเข้าไปเคลียร์ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ไป อันนี้จริงไหมคะ?
อืม
เราส่งทนายไป อะไรเงี้ย ส่งทนายให้โทรไป อะไรอย่างเงี้ย
โยว่าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ดีกว่าเนาะ
แต่ว่าก็ต้อง คือในอีกมุมหนึ่งค่ะ บุคคลที่ สาม ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน ใน ก ในการที่เข้ามาเป็น ให้มาแฉเรื่องเนี้ยเออ
เออก็บอกว่าไปยุ่งอะไรกับเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ?
ก็อย่างที่บอกว่า <laughs> อย่างที่โยบอกอะว่าขอขอไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามละกันก็
คนที่สามตอบไม่ได้
ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนะคะ
แล้วตอนที่เราตัด
ก็อยากจะให้เคารพสิทธิในตรงนี้ด้วยสำหรับโยโยให้เกียรติแล้วก็ก็เคารพสิทธิทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเอง
อย่างอย่างที่ก่อนหน้าที่บอกว่าตอนที่หย่ากันนะคะมันมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องมันยังต้องดูแลโยอยู่เขาได้ทำตามคำพูดที่เขาพูดบ้างไหมคะ
อืมขอตอบแบบนี้ว่าในเรื่องข้อตกลงอะค่ะมีมีอยู่จริงเป็นข้อตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นชอบร่วมกันแล้ววันนั้นที่ไปหย่ามีเซ็นเอกสารก็ตามคำพูดที่พี่พีเคได้ให้ไว้ในรายการแบบนั้นเลยเขาก็เต็มใจยินดีแล้วก็อย่างที่แน่นอนก็เป็นการตกลงที่เราทั้งสองคนเห็นร่วมกัน
แล้วเราได้รับได้รับตามที่เขาให้ให้ให้คำสัญญาไว้ไหมคะวันนี้
สัญญา
อืมยังไม่ให้รายละเอียดได้ไหมคะอืม
แต่
อืม
ยังไม่ให้รายละเอียดเพราะว่ารายละเอียดมันก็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 มีอย่างที่บอก
อีกเรื่อง
อืม
อาจจะพูดวันนี้อาจจะพูดคำนี้หลายรอบก็คือโยก็ค่อนข้างเคารพในส่วนนี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลของโยเป็นคนเดียวถ้าโยจะพูดอะไรออกไปอ่ะมันโยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นการตกลงร่วมกันว่าเราพูดเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้อะไร
เหมือนไม่มีคนบอกว่าเหมือนโยมันยังไม่ได้ค่าสิ่งที่เขาเขาบอกว่าเขาจะให้เราแบบทุกคนเนี้ยต้องออกมาอยู่บ้านเพื่อนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่สามารถให้ข้อมูลได้ก็เคยออกไปอยู่ที่บ้านเพื่อนพี่พีเคจริง
อืม
แต่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออะไรเนี่ยขออนุญาตไม่พูดเพราะโยไม่รู้ว่าเขายินดีที่จะ
ไม่พูดถึง
ให้พูดถึงไหมถ้าเขาพร้อมหรือว่ายินดีอยากให้พูดถึงเนี่ยโยว่าเขาก็คงพูดเองแต่ว่าที่โยสามารถพูดได้ก็คือเคยออกไปอยู่บ้านเพื่อนพีเคจริงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เรื่องที่ทนายเดชาค่ะเขาโพสต์ว่าแบบมีดาราคนนึงมาปรึกษาว่าแบบว่าเคยเซ็นจะยกเนี่ยนะจะให้ค่าเลี้ยงดูภรรยาเออเซ็นให้ตอนเมาอะไรอย่างเงี้ยจะให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละแสนแต่ตอนนี้คืออยากยกเลิกแล้วไม่ไม่อยากจะ
เอ่อมีการมีมีอาการมึนเมา
ไม่อยากให้แล้ว
แบบให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็โยงมาว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอัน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 นี้โยไม่ทราบในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าถามในเรื่องที่โยสามารถให้ข้อมูลได้ก็อย่างที่โยพูดเมื่อกี้ว่าณวันนั้นที่มีการเซ็นหย่ามีการตกลงยินยอมพร้อมใจเต็มใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหลังจากหย่าก็ไปออกรายการคุยแซ่บตามที่โยพูดแบบนั้นเลยว่าโยกับโยจบกับพี่พีเคด้วยดีนะเรายังอยากยังสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้โยยังมีความปรารถนาที่ดีให้เขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาแล้วในส่วนที่อะไรที่เขาได้พูดออกไปเนี่ยมันก็เป็นตามที่เขาพูดในรายการเลย
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนเรื่องเราเหมือนมันจะจบลงไปแล้วอะแต่มันก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
<chuckles> ก็ <laughs> รู้สึกยังไงเหรอคะ ก็ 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 ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ยอม ยอม ก็ ก็ยอมรับว่ามีเรื่องให้กลับมากวนใจเครียดบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆก็อยาก move on อยากดำเนิน อยากก้าว อยากก้าวไปข้างหน้า อยากก้าวต่อไป อยากเริ่ม อยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่างเช่นธุรกิจก็เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ก็เอาจริงๆก็อยากให้มันจบลง แล้วก็ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขา โยก็หวังว่าพี่พีเคก็จะได้เจอความสุขในความสุขในตัวเอง อยากให้พี่พีเขาค้นค้นหาตรงนั้นเจอ อยากให้พี่พีเคได้เขาได้มีชีวิตในแบบที่เขาต้องการก็ก็ยังยืนยันคำเดิมก็ยังมีความปรารถนาดีให้เขา
จะมี
แม้ว่าจะใน step ที่ step ออกมาก็ตาม
จะมีการนัดคุยกันในในอนาคตอันใกล้ยังไงไหมคะ
เพื่อหาทางออก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบ น่าจะได้ทราบกันอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ทราบกัน แต่โยว่าณตอนนี้โยสามารถตอบได้ในรายละเอียดประมาณนี้
เราอยากให้พี่ผู้หญิงวิเลียนอะพูดตรงเขาหยุดโพสต์หยุดอะไรพาดพิงถึงเราไหมคะ
แต่แต่
อืม คงไม่สามารถแสดงความเห็นไปถึงคนอื่นได้
อ่ะกำลังใจแล้วกันเป็นแววๆ
แบบแบบ
กำลังใจเราเยอะไหมคะหลังจากที่แบบว่ามันมีเรื่อง
เออ ทีมทีมโยเกิร์ตก็
เอ่อ
ราวเออทีม
ยังเยอะมากๆอะไรเงี้ย
จะบอกว่าอะไรอ่ะ
โยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะบอกว่า อันนี้อ่ะ อันนี้จะดึงดราม่าแล้วนะ <laughs> อยากขอบคุณแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวโย มันอาจจะได้ยินได้ฟังอะไรบางอย่างมา แต่ว่าคนเหล่านั้นก็ยังเชื่อมั่นในตัวโย ไม่ได้ระแคะระคายหรือติดใจอะไร ขอบคุณคนเหล่านั้นมากๆ ขอบคุณพลังเหล่านั้นมาก
มันช่วยเยอะเลยใช่ไหม
ๆ สุดๆเลยอ่ะ
กำลังใจโยตอนนี้ที่แบบว่าทำงานได้มาจากใครคะมามาจากตรงไหนพลังเรา
ก็เพื่อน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 พลังดีๆ รอบข้างที่ส่งกันเข้ามาให้ให้ให้มาค่ะ อย่างวันนี้คนที่มางานก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
มีคนแบบพร้อมเข้ามาช่วยเหลือช่วยแก้ปัญหานี้ให้เราเยอะไหมคะ
ก็ตลอดเวลาตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ตลอด ก็ได้รับถึงมิตรภาพดีๆน้ำใจดีๆ พี่ต้นหอมก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็รู้สึกขอบคุณเขามากๆ
ตอนนี้เตรียม
ในวันนี้มันเสียน้ำตากับเรื่องแบบนี้ไหมโย
หรือว่ามันซึ้งใจหรือว่า
อืมเสียน้ำตาไหมเหรอคะ ไม่ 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 ไม่ได้เสียน้ำตา รู้สึกขอบคุณ อืม รู้สึกอยากจะขอบคุณอย่างที่โยบอกว่า คนที่เชื่อมั่นในตัวเราอะ ขอบคุณตรงนั้นจริงๆ
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหมพอมองย้อนกลับไป
มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจไหม อ่า ไม่ ไม่ได้เสียใจค่ะ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปโยเชื่อว่าทุกการกระทำอะ ไม่ว่าจะถูกดีหรือผิดทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เป็นเราในวันนี้ ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
แสดงว่าก็ไม่ได้คิดว่าหรือหรือรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจอะไรผิดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งที่ผิดมันก็สอนเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ก็ขอบคุณด้วยซ้ำ
พี่โยค่ะอันนี้ควรถามเนาะแบบเรื่องหมูกระทะน่ะ หนูไม่เคยกินหนูก็ไม่เคย
เขาบอกว่าเขาแบบอร่อยมากเลย
เออหมูกระทะมันชาวเน็ตนิดนึงอะแบบ
ไม่เคยเลยเหรอสิบปีไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอลูก
ไม่เรา
<laughs> หนูว่าหนูเคยกินนะ
อ่า
เคยเคยเคยชวนเขาไปกินหรือเปล่า
หนูว่าหนูเคยกินนะคะ หนูว่าหนูเคยอุ้ยไม่เอาไม่พูด หนูว่าหนูเคยกินนะ
แต่โยเกิร์ตเคยกิน
หนูว่าหนูเคยกินนะ
โอ้ย
รสชาติมันเป็นยังไงคะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
แล้วอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ก็อร่อยดี แต่ว่าอย่าลืมทานควบคู่กับวิตามินนะคะ
แต่หนูทานเยอะไม่ได้ใช่ไหมหนูเป็นนางแบบ
เออ
<laughs> อย่าลืมทานหมูกระทะควบคู่กับวิตามินนะคะ ผิวจะได้สวย
เออ
ทานบ่อยไหมพี่โยทานบ่อยไหม
ๆ วิตามินเช้าเย็นค่ะ
หมูกระทะ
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 แต่แต่กินหมูกระทะจริงเนาะ
เคยกินค่ะ
น้ำจิ้มมันแซ่บอ๋อน้ำจิ้มมันแซ่บนะน้ำจิ้มมันแซ่บ
พี่แจ๊ค
อ่ะเราเวลาแบบเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบคืออาหารที่เราไม่ได้แบบติดหรูทุกมื้อใช่ไหมอ่ะในความความหมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมัน
เพราะสิ่งที่เขาพูดอะมันทำให้คนมองเราว่าเราใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร
มันมันดูแบบว่า โยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางไม่ได้
ต้องไปต่างประเทศทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยค่ะ อ่า
อ่าโอเค
ชี้แจงให้ตัวเองหน่อย
<laughs> ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้ แต่อย่างที่บอกว่าทุกการกระทำที่ผ่านมา มันเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคน คิดคิดด้วยกันทำด้วยกัน เราได้เจอได้เรียนรู้ได้เจออะไรใหม่ ๆ ที่เป็นประสบการณ์ให้ชีวิตของเราทั้งสองคนเยอะมาก อะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันไว้ อะไรที่ พี่พีเคเคยทำให้โยก็ยังขอบคุณยังรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
อืม
อ่า
อย่างอย่างทริปอย่างบางอันเขาก็สนเขาก็พาอยากพาเราไปจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคน request เรียกร้องอะไรไปซะทุกครั้งใช่ไหม
อย่างที่บอกอะค่ะ เรามีความสุขร่วมกันทำอะไรเราทำด้วยกัน
อืม